โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับท่านรับชมรายการมาโดกา Channel นะฮะตอนนี้มาพบเกม Inazuma Eleven สาม Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม นั่นเองนะฮะก็อยู่ใน part เอ่อ part ที่สิบเก้า ยี่สิบแล้วมั้งช่วงตามใจผมโอเค part นี้ผมขอเล่นยี่สิบนาทีกว่าๆนะฮะยาวไปเลยนะอืมก็ผมจะแข่งเอ่อกับทีมเอ่อฟิปเซเตอร์แล้วกันอ่านะฮะมาเจอกับอืมรู้สึกว่าผมจัดทีมอะไรมารู้ไหม <laughs> ทีมหน้าเหมือนครับชมรมคนหน้าเหมือนทุยโอเค อ่ะชมรมคนหน้าเหมือนปะทะทีมฟิกเท็กสเตอร์อืม <coughs> เคลียร์บอลได้ครับ <laughs> ถึงจะหน้าเหมือนเท่าไหร่แต่ร่างเอ้ยไม่ใช่ท่าไม้ตายก็ไม่เหมือนนะเออ นะฮะอืม ไปครับฟูบุคิเตะรัวครับ จ้าอ่าไม่ให้ รู้สึกไหมรู้สึกไหมรู้สึกไหมว่าหน้าเหมือนกัน <laughs> รู้สึกไหมว่าหน้าเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นคือไม่มีเสียงพูดนะฮะโอเค อืมเพราะว่าผมปิดเสียงพูดไป ก็ อยากฟังแต่เสียงดนตรีมั่งเกี่ยวกันไหมเนี่ย เอ้ย โอเค จ้าบัคโทเลเนโต เฮ้ยอืม ตูมครับอ่าเข้าหรือเปล่า น้ำมันเตะได้นี่โคตรโคตรคุ้ม <laughs> โคตรคุ้มตรงไหนวะเนี่ยโอเค อืมเข้าเบาเข้าเบาโอ้โหแตกครับเยี่ยม เฮ้ย รอเลย โอเค อืม โซเมโอกะโซเมโอกะอย่าอย่าให้มันใช้ร่างอวตารเด็ดขาดเด็ดขาดเลยคำว่าเด็ดขาดนะโซเมฟาว โอเคโซเมโอกะทำให้เขาฟาวได้ไงอ่ะเฮ้ยนายนี่นิสัยไม่ดีเลยโอเค โซเมโอกะอืมได้เลยโกอินจิเรามากันเลย อ่านะฮะ เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่า โอเคอ๋อ ไวเวิร์นพิศาจเหรออ๋อจัดไปครับ เอาเลยนะอืมฟุบุคิไวเวิร์น อ๋อบิศาจบิศาจอ๋อนึกว่าไวเวิร์นกับหมาป่าตกใจหมด โอเค เฮ้ยท่าอะไรอ่ะท่าอีกแล้วเหรอเข้าไปเนี่ยครั้งนี้ ต้องเข้าสิเออแตกละเอียดเลยโอ้โหอย่างกับท่ากระจอก โอเค เตะใกล้ขนาดนี้ก็ยังไม่เข้า เฮ้ยโก้มันเนี้ยจริงๆไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยเจอท่านี้มั่ง ฟ้าว คัตเตอร์ อืมรอ แล้วก็โกอิจิให้คนไหนเนี่ยโกอิจิมันเหมือนกันโอเค โกอิจิ เราไปเอาแชมป์กันเถอะโกอิจิ ได้เลยพี่น้องอืมไม่เอา เออเดี๋ยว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  อ๋อเอาเลยเอนโดโอ้โหท่า ท่าสุดบรรยาย ท่าเหนือคำบรรยายจริงๆ โอเค <laughs> จะเข้าไหมเนี่ย ไม่เข้าครับท่านผู้ชมท่าเหนือความบรรยายจริงๆ เออ นะ มันเป็นท่าที่เหนือความบรรยายจริงๆ <laughs> เหนือความบรรยายจริงๆนะ โอเค ใจเย็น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  เฮ้ยอย่าอย่าอย่าให้มันใช้ เฮ้ยเรามีเอนโดอยู่ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเออ เดี๋ยว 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 เจาะเออไม่ทันนะฮะ เฮ้ยเออฟาดเลย เฮ้ย โกอิจิเออ โกอิจิ โกอิจิ เฮ้ยเจาะเออโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้โซเมโอกะอยู่ไหน เฮ้ยไม่ให้เออ อะไรอ๋อสไลด์คิก จ้า ดีมากครับ โกอิจิ ชาร์จมันชาร์จแล้วมันชาร์จแล้วมันชาร์จแล้วโอ้โห อ่า ไม่ได้การไม่ได้การแล้ว เดี๋ยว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  เดี๋ยวอย่าอย่าพึ่ง เลเวลสามเหรอ อ๋อท่านี้นี่เอง เฮ้ย อะไร อะไรโอ้โห Omega Hand จะรับได้ไหม เฮ้ยจ้า อืม หัตเทวะโอเมก้า จ้า น่าจะใช้หมัดวีนะ เออ เอาเถอะอีรับได้ครับหล่อมากอือนะฮะ สุดยอดโอ้ย อีกแล้วเหรอ เฮ้ยไม่รู้จะเข็ด อืมเปิดมั่งฟ้าบเขาให้ เอ้าซูเมโอกะก็ได้เลยซูเมโอกะจัดให้ ตามคำขอท่านผู้ชมที่อยู่หน้าจอซูเมโอกะบอกจัดให้ จ้าจ้าจ้า ฮะอ๋อไม่เอาไว้วันวิสาโอ้โหอยากเอาแบบธรรมดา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  เออโอ้โหไม่ทันครับท่านผู้ชม เสียดายมากจะปล่อยแล้วเมื่อกี้เนี่ย คือไวเวอร์วิสาก็น่าจะไม่เข้าอยู่แล้วนะ เออ อัครีควงสวานก็ได้โอ้โห อะไรเนี่ยทำไมกวนจีถึงเตะ ไม่เข้าใจ โอ้จ้าฮะ ไม่ให้ พี่น้องคู่แฝดของข้า อืม <laughs> คู่แฝดโอ้โห อะไรเหรอ อ๋อ เฮ้ยเอาน้ำมาจากไหนเนี่ยเอาน้ำเข้าโกมันไม่ดีนะ เกี่ยวกันไหมเนี่ย เฮ้ย โอเค อุ้ยเจ้า มันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว อะไรเหรอ เพนกวินเจ็ดสีโอ้โหจักรพรรดิเพนกวินที่เจ็ด อืมนะฮะ ยิงตรงมุงตรงไปอเมริกาทุย อ่ะ เฮ้ยเพนกวินเจ็ดสีนี่น่าจะใช้ไอ้นี่ก็ได้นะ เออ โอเมก้าเอ้ยไม่ใช่ Omega Hand ตกใจครับนึกว่า Omega Hand เข้าเปล่าไม่เข้าครับท่านผู้ชมว่า เออโกอิจิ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  โกเอ็นจิเออเร็วมากครับโกเอ็นจิ เออเตะไป ส่งให้โกเอ็นจิ เราต้องส่งให้โกเอ็นจิเขาเออโกเอ็นจิ โกเอ็นจิอืม โกเอ็นจิคนไหนเหรอ โกเอ็นจิคนไหน โอเค เฮ้ย รู้สึกว่าไม่พึ่งท่าประสานแล้ว ท่าประสานทำให้เราเจ็บตัว เราต้องใช้อืม ท่าธรรมดาธรรมดา ว้า อุ้ยจ้ะอ๋อโอ้โหอะไรเนี่ย โอเคไม่ได้ประตูไม่เป็นไรขอให้เล่นสุดกำลังก็พอเออ อืมนะฮะ จ้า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  โอ้โหจะเข้าไหมเนี่ยอาคีสลัทัน อ้าว โอเคได้แล้วเฮ้ย เอาไปเลยหนึ่งดอกอัคคีควงสวรรค์ เฮ้ยบัคคาเดสกูอืม เข้าไปเนี่ยอย่าบอกนะว่าใช้ล่างอวตาร ไม่ เฮ้ย เข้าเฉยครับท่านผู้ชมโอ้ยยอดมากนายอืมโกอินจิหมายเลขหนึ่ง <laughs> มีหมายเลขสองด้วยนะหมายเลขสองหมายเลขสามโอเค ไป เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลยว่าโกอินจิจะทำพลาดพลาดตรงไหนวะเนี่ย โอเคอย่างนั้นก็ให้ฟุบุคิแล้วกัน เฮ้ยจะหืมอะไรเหรอ ท่านี้มัน อ๋อท่านี้มัน อ๋อ เฮ้ย ท่าอะไรวะ ท่าอะไรวะ เฮ้ยจ้า หัดเหล็กคุณธรรม อืมดีมากครับ คงไม่มี จี ทู นะอะไรหรอกนะ คือมันเป็นภาค สองพันสิบสาม มันไม่มี จี ทู หรอก นะฮะ เออ ต้องเป็นเครื่อง ทรี ดี เอส หรือของ เอ็น ดี เอส เท่านั้นถึงจะมี จี ทู ได้ อัพเลเวลไปถึงเอ่อ จี เอ็กซ์ โอเค เฮ้ย เอาเลยโกอินจิ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง <laughs> โอเค เรียกยังไงเนี่ยว่าอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย ไปแล้วนะ อืม ดาบซามูไรไปแล้ว ทุยไม่ใช่ โอ้โห ถึงจะใช้ล่าอวตารเลยทีเดียว หมดแม็กแน่คราวนี้ อืม กิติกไฟเยอร์ ไม่เข้า อืม อ่า เปิดครับ เฮ้ย ยอดมาก นายจอร์จ นาย นาย ไปไหน เฮ้ย ใช้นี่ก่อน นาย อย่าเพิ่งไป นายใช้นี่ก่อน เฮ้ย The Earth The Earth The Earth เร็วๆ The Earth เฮ้ย The Earth ไม่ใช่ The Earth ฮะ The Earth โกอิจิคนไหนก็ได้ <laughs> โกอิจิคนไหนก็ได้ เฮ้ย The Earth อืม อืม สามประสานทั้งสิบเอ็ด จงเกิดเป็นสายฟ้าของ The Earth อืม เข้าไหมเนี่ย เข้าไหมเนี่ย ถ้าเข้านี่แรงกว่า เอ่อ ท่าของท่าของท่ากว่าอีกนะ ถ้าเข้านะ โอเค เป็นสุดยอดท่าไม่ตายประสานเลยถ้าเข้า เข้าเฉยเลย โอ้โห สุดยอดท่าไม้ตายประสานจริงๆ เข้าเฉยเลย โอเค ขนาดไววนพิศาจหรือว่า เอ่อ อะไรนะ อืม มังกรสลาตันยังไม่เข้าเลย โอเค นี่เข้าเฉยเลย งง อืม ทีมพี่น้องฝาแฝดชมรมโกเอนจิ ไม่สิชมชมรมฝาแฝดเข้าไปได้ โอเค พูดผิดพูดถูกมั่ง อ่า หมดแล้วก็เวลาช่วยเราไม่ได้ เล่าอวตารก็ไม่เกิด มาเรายังใช้ท่าไม้ตายไม่หมดของโกเอนจิตระกูลโกเอนจิซีรีส์โกเอนจิแล้วก็ซีรีส์ของเออฟุบุคิ เกี่ยวกันไหมเนี่ย โอเค ชมรมคนหน้าเหมือนมาต่อ เฮ้ย ต่อครึ่งหลัง อะไร อะไร อย่าใช้ร่างอวตารนะ อย่าใช้ อย่าใช้มันไม่ดีมันไม่งาม อะไรเพนกวินเจ็ดสีจักรพรรดิเพนกวินที่เจ็ด เฮ้ย อืม โอเค ไม่เป็นไร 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 เออ เจอดัก เจอดัก คัตเตอร์ อืม นะฮะ เจอดัก เอหัตเทวะไม่มั่นใจอะ ไม่มั่นใจหัตเทวะแล้วครั้งนี้ เฮ้ย หัตเหล็กคุณธรรม โอกิโนเทปซุยทุย อ๋อ โอ้สุดยอดเลย <laughs> เอนโดสุดยอดมาก อืมนะฮะ โอ้ย เดี๋ยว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  โอ้โห โดนดักอีกแล้ว เฮ้ย กระสุนกงจักร เออ เจออีกแล้วท่านี้ โอเค เฮ้ย อืม ขี้เกียจตัดเสียงแล้วเนี่ย <laughs> มีงี้ด้วย โอเค อ่ะ ส่งไป ส่งไป อ่า เฮ้ย เออไม่ทันใจ เออ ไม่ทันใจ ไม่ทันใจเลย เฮ้ย อะไร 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 อืม อย่ามาเปิดไฟแถวนี้ โน่น โกเอนจิ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ท่าอะไร ท่านี้อีกแล้ว เออ มันคือ <laughs> ปลาปลาโลมา ปลาโลมาหรือฉลามมันดูไม่ออก โอเค เฮ้ย ครั้งหน้าคงไปพิพิธภัณฑ์ได้แล้ว อืม เฮ้อ เฮ้ย ฟูบุคิคน ฟูบุคิอย่า โอ้โห มันดักดีจัง อะไรเนี่ย กล้ามปูมาจากไหน ใครเอาปูเข้ามา เฮ้ย อุ้ยเจ้าเอ้ย ไม่ทันนะ เฮ้ย ไปเร็ว เออ <laughs> ฟาวเฉยเลย หน้าประตูด้วย เฮ้ย ได้ฟรีคิก เออ ไม่ให้ โอ้โห เอนโดเมื่อกี้แฮนด์บอลใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้สไลด์เมื่อกี้นี่แฮนด์บอลใช่ไหม อ๋อ เฮ้ยเจ้าไม่ให้ ไม่ให้ โอ้โห เฮ้ย ต้องเจอท่านี้ อืม ปับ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  อืม คิกสไลเดอร์ เฮ้ย ไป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  เอนโด อันนี้ท่าอะไรเนี่ย อันนี้เอนโดคนที่สองใช่ไหม ถ้าเอนโดคนที่สองก็น่าจะใช้ ไม่ไม่เอา The Earth ไม่เอา The Earth แล้ว The Earth มันมันไม่งาม ยังไงก็ต้องใช้ ลอง The Earth ดิ เผื่อเข้าร่างอวตารก็ได้ฮะ ถ้าทะลุร่างอวตารได้นี่ก็คือสุดยอดในตำนานเลย ถ้าไม่ตาย โอเค The Earth อืม ปิงแตกกระจายไปตั้งสิบเอ็ดดวง อ๋อร่างอวตารครับอ๋อจะเข้าหรือเปล่า โหเข้านี่คือสุดยอดร่างสุดยอดท่าไม้ตายเลย ว้า เข้าเฉย The Earth คือสุดยอดท่าไม้ตายงั้นเหรอ โอ้โหพิชิตร่างอวตารได้ เมื่อกี้เตะใกล้ใช่เปล่าเออก็น่าจะเป็นไปได้นะฮะอืมก็น่ามีสิทธิ์เข้าแต่ทำไมเอ่อไวเวอร์บิสัทถึงไม่เข้าเตะใกล้ขนาดนั้นเออนะฮะโอ้แต่ The Earth นี่เข้าเฉยเลยแถมพิชิตร่างอวตารได้อีก อ๋อ มันคือท่าตำนานจริงๆ <laughs> โอเค โอ้ยเชื่อเลย The Earth อืมดีก็เดอะเหมือนกันนั่นแหละจะเรียกอะไรก็เรียกไปเถอะ ไปแล้ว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 ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว ยิงแล้ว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  ยิงแล้ว ยิงแล้ว <laughs> โอเคตอนนี้ ทีมชมรมคนหน้าเหมือน <laughs> สามประตูต่อศูนย์ <laughs> โอเค คิดได้ไงเนี่ยทีมอะไรเนี่ยชมรมคนหน้าเหมือน <laughs> ไปแล้วครับอืมโกยจีฟ้าวเออไม่ดีเนี่ยล้ำเขตเฮ้ย เฮ้ยได้ใบแดงเลยเนี่ยใบแดงใบเหลือง โอเค อืม ไปถ้าไม่ตาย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 เดี๋ยวใช้ท่าไม่ตายอ้าวใช้ท่าไม่ตายไม่ได้เอากดไม่ได้ครับท่านผู้ชมอ๋อ งงเลย เออ มีงี้ด้วยเนาะเฮ้ย อ๋อฮะเจอร่างอวตารครับท่านผู้ชม อะไรหรือ อ๋อ ตัวกังหันนั่นเอง โอเค อ๋อ คือไอไอคนคนนี้ที่ใช้ร่างอวตารนี้จะไปเจอกับภาคโก ไม่สิ โกเออนั่นแหละภาคโกโกดาร์กอ่ะอืมนะฮะ Inazuma Eleven Go Dark เออใช่ใน ทรี ดี เอส อ่ะนะฮะทีมอะไรผมผมก็ยังไม่รู้เลย <laughs> ผมก็ยังไม่รู้เลย ตอนนี้ผมเล่นไปถึงเอ่อ episode ห้าแล้ว แต่ไม่ได้ cast นะครับรอ รอให้นั่นจบก่อน อืม รออะไรนะ รอภาคสามของ เอ่อ The Ogre จบก่อนนะฮะค่อย cast ภาคโกท่านผู้ชมจะได้ตื่นตาตื่นใจไปมากกว่านี้ โอเค ก็ต้องรอไปก่อนนะฮะ อืมอืม ชอบโอ้โหอะไรเพนกวินเจ็ดสีจักรพรรดิเพนกวินที่เจ็ดอ่า อะไรอีกมามุกนี้อีกแล้วเราลองรับด้วยหมัดเทวะดูสิเฮ้ย เฮ้ย <laughs> หัตเทวะในตำนาน จ้า <laughs> โอเค คือหัตเทวะเอาไม่อยู่ จบ หัตเทวะเอาไม่อยู่นะครับท่านผู้ชม เฮ้ย ไม่เป็นไร ตอนนี้เราเอาแก้มือได้เออ แก้มือดูสิ แก้มือครับ แก้ไม้ด้วย แก้หืมฟูบุคิ เดี๋ยว ไม่มีท่าสกัดเลยเหรอ เอาจริงดิ โอ้ย ไม่มีท่าหลบ ท่าสกัดอะไรก็ไม่มีเลยเหรอ โอ้โห ไม่ได้ใส่มานะฮะท่านผู้ชม โอเค คือตอนนี้ต้องพึ่งเอนโดแล้ว เอนโด โอ้โห ท่าอะไรครับ อ๋อ ท่านี้อีกแล้ว อืม อ๋อ มีแต่ท่าเดิมนะฮะ อ๋อ โอ้ กระเด็นเลย เลเวลสองพอผมไม่เชื่อใจหัตเทวะแล้ว เฮ้ยจ้า หัดเหล็กคุณธรรม โอคิโนเทปซุย ทุย เออ เฮ้ย โกอิจิ อืม โกอินดะ โกอินดะก็ได้ โกอินจิ อืม เฮ้ย โกอินดะหมายเลขหนึ่งเฮ้ย ทุย โกอินจิหมายเลขหนึ่ง อืม โกอินจิหมายเลขสอง โกอินจิหมายเลขสาม มีถึงสี่เลย อัคคีสลาตันยอคูณสอง อืม นะฮะ คือมันอัพไม่ได้ ที่จริงก็อยากให้ เอ่อ ฉบับสมบูรณ์ แต่มันอัพไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นภาคสไตรเกอร์ ใช่ ถ้าเป็นภาค ทรี ดี เอส นี่มันอัพได้ถึง เอ่อ สมบูรณ์ใช่ไหม เออ นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็น เอ่อ G นี่อัพได้ถึง จี เอ็กซ์ ใช่ แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ V นี่อัพได้ถึง V วี หก ใช่ไหม น่าจะประมาณนั้นครับ น่าจะประมาณนั้นนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เออ ผมเล่นมาบ่อย <laughs> ผมเล่นมาบ่อยด้วยนะปัญหา เฮ้ย เลเวลสาม อะไรเหรอ มัดยางยืด ไม่ใช่แล้ว ลูกเตะยางยืด เออ ลูฟี่ มังกี้ เออ อะไรนะ นั่นมันคืออะไร ยังไงก็ ฮัต โอเมก้า อืม โอเมก้าแฮนอีกแล้ว พิชา โอ้โห ขนาดหน้าประตูยังรับได้ โอเมก้านี่เหนือร่างอวตารจริงๆ <laughs> คิดยังไงเนี่ย โอเค อืม เอาไปหนึ่งดอก เฮ้ยชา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  เฮ้ยชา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 เฮ้ยบัคทะเลเนโต อืม อัควาสลาตัน มั่วละ <laughs> มั่วละ โอเค เฮ้ย เข้าหรือเปล่า อือหือ แตกละเอียดเป็นผงๆ นะฮะ เฮ้ย ไม่เป็นไร ฉันยังมีมุกนี้อยู่ <laughs> มุกอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโซเมลกะ โซเมลกะ เออ ขออีกครั้งหนึ่งโซเมลกะ โซเมลกะบอกว่า ได้เวลาแก้ตัวแล้ว หลังจากไวเวิร์นบิสตาร์ดไม่เข้า เราต้องเอาใหม่ เราต้องเอาใหม่ ไวเวิร์น บิสซาร์ด อืม ปิ้งแตกละเอียดครับ อืม ไวเวิร์นพิศาจ หรือว่ามังกรพิศาจวะ ไวเวิร์นนั่นแหละอืมมังกรมันมันมันไม่มีปีกเออเมื่อกี้ผมเห็นเป็นเอ่อไวเวิร์นเออใช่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 เออใช่ใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว เออไม่ต้องไปสนใจอะไรมากหรอก นะฮะ อุ้ยเจ้าอืม เกียร์กระเดกครับเออเอาเลยครั้งสุดท้ายเมกาตัน เฮ้ยเอานี้แล้วกัน เมกาตันไม่ใช่เมกาตันเออเลเวลหนึ่งมันเมกาตันเลเวลสองเมกาตันจ้ามันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ใช่มันท่าเหมือนกันแต่ว่ามันคูณสองนะฮะท่านผู้ชม มันไม่บอกเลยนะว่ามันคูณสองเออมันเปลี่ยนชื่อเฉยๆว่าเมกาตันกับเมกาตัน งงเลย อ่ะเหนื่อยแล้วเลยเหนื่อยแล้ว โอเค ได้เวลาเราสกรรมแล้วไอ้จ้าอืมเย้ สกอร์สามต่อหนึ่งครับทีมเราเป็นฝ่ายชนะอืมนะฮะ เฮ้ยทีมชมรมคนหน้าเหมือนเอาชนะทีมฟิกเซกเตอร์ไปได้ เฮ้ยรอเลย โอเคครับยังไง part นี้ก็เออดูกันเต็มอิ่มแล้วนะฮะเออนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะสนุกหรือเปล่าแต่ที่รู้ก็ เออผมจัดทีมแบบ <laughs> กวนๆนิดๆโอเคยังไง part นี้แบบอืมจัดทีมแบบกวนๆฮาๆโอเคครับยังไง part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะเจอกัน part หน้าครับไม่ part หน้าจะเป็นทีมอะไรก็ติดตามชมกันได้เลยนะฮะบ๊ายบาย